Apple pen. I have a pen.
ครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะมาเล่นเกมเคาน์เตอร์กันอีกนะครับ แล้ววันนี้เราจะเล่นด่านเดิมนะครับ และที่ผม cast ที่ผ่านมาไปเมื่อวานนะครับไปกี้เป็นเพื่อนผมหมดเลยอะและส่วนคนโตที่สุดก็คือวาคนที่ทะลึ่งมากเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทกันเลย มันไปกันนะครับ ไปกันเลยครับ ไปไปโอ้จบ ผมชอบเล่นเป็นคนตัวตำรวจนะครับ โอเคอย่าเพิ่งกระตุกตอนนี้สิ โห เวลาไม่ค้างนี่ ไม่กระตุกเลยนะไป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 โอ้เรื่องกระตุกมากเลย ผมต้องแอบแอบเลยเพราะตรงนี้มันจะมีข้าศึกมาผมต้องวิ่งเอาอะเดินไม่เป็นอะเดินไม่เป็นเนี่ยมากันแล้วเปิดประตูเปิดให้ฉันเข้า เฮ้ยข้าศึก โอ้ยอย่าเพิ่งเสือกกระตุกตอนนี้สิ โอ้ละลอโอ้ไม่ชอบเสือกกระตุกตอนนี้เซ็งเป็ดเดี๋ยวเอ้ยมาหลอกหลอนฉันเป็นอาเบะเดะอุ้ยตัวคนอุ้ยตัวชนอุ้ยตัวอาเบะวางระเบิดด้วยมันจะระเบิดแล้วบึ้มบึ้มแน่ๆเลยเอ้ยมันระเบิดแล้วด้วยว่ะโอ้ไม่นิดเดียวไม่นิดเดียว มันระเบิดอย่างแรง เครื่องกระตุกจนแบบว่า ทำอะไรไม่ได้เลย เอ้ยแต่ยืนอยู่นิ่งใช่ไหม เอ้ยหยุดกระตุกหน่อยก็ดีนะ หยุดกระตุกหน่อยก็ดีนะ ยิงด้วยความเร็วสูงสายฟ้าแสงโว ยาปะเป็นยาอีอีกวะ ยาปะเป็นยา โอ้ อู้อู้อู้ มันจะกินเยอะเลย นั้น ถ้าใครชอบอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรอะถ้าใครเป็นเพื่อนผมก็คอมเมนต์ได้ข้างล่าง คลิปนี้ได้เลยนะครับ นั้นก็ สวัสดีครับ